แต่ว่าแต่ว่าแบบอยากให้บีบเข้ามานิดนึงได้ไหมครับรบกวนหน่อยนะ อะไรนะครับ ฮะ บีบหน้าเหรอ อ๋อไม่ใช่ใช่เขาแถวบีบ หน้าบีบอยู่แล้ว หยอกหยอก พี่ตากล้องหล่อมากเลยครับ สาม สองหนึ่ง
ขอบคุณจ้า กล้องเยอะกล้องเยอะ ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
ฮะเรียบร้อย
โอเค
สวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งนะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณที่มาในวันนี้นะครับ อะไรนะ ขอบคุณเลยนะ ขอบคุณที่มาต้องขอบคุณทางเดวี่นะครับผม
ขอบคุณที่หล่อทุกวันเลยค่ะ
ที่ได้เชิญแม็กมานะครับวันนี้ ทางเดวี่ครับ โอ้อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณเก้าอี้จากทางเดวี่ด้วยนะครับ ที่ให้แม็กได้นั่งนะครับ ขออนุญาตนั่งนะครับ คนที่ยืนก็ สู้ๆนะครับ อ่า
อ่า
มา อะไรนะครับ นะ ไม่เมื่อยไม่เมื่อยสนุกนะเมื่อกี้เล่นสนุกดีเป็นเกมที่เกมเดิมๆแต่ว่าไม่เล่นไม่เหมือนเดิมอ่ะ สนุกเลย อะไรนะครับ ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อยเลย เธอเหนื่อยเหรอทุกคน สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ฉันเหนื่อยอ่ะ
อ่า อะไรนะครับ อะไรนะครับ โอ้ยขอบคุณครับได้ก็คือทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีกับแม็กเสมอครับจริงๆเนี่ยแม็กมาอย่างเงี้ยแม็กเจอหน้าทุกคนแม็กดีใจมาก จริงๆอะไรนะครับ ครับ สวัสดีครับ ช่วยบอก good night จะนอนแล้วเหรอครับอ๋อโอเค good night ครับ นับนับให้หน่อยครับ Good night ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ ครับผม อ่ะว่าไงนะอะไรนะครับ ฮะ วันเกิดแม็กอ๋อเดี๋ยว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 ประกาศนะครับก็ก็เดี๋ยวประกาศครับเร็วๆนี้แน่นอนอะไรนะ หืม วันที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประกาศเดือนนี้ครับเดือนนี้เดือนนี้นี้ทุกคนทำตัวให้ว่างนะเดือนนี้ ไม่ไม่ไม่ โอเคบอกได้แค่วันที่นะ วันที่ที่เราจะมาเจอกัน ก็คือวันที่ยี่สิบ ยี่สิบตุลา ทำไมมาชนกับงานอะไรหรอ อะไรนะครับ น่าจะ มีแนวโน้มว่าจะจัดที่ยี่สิบตุลาเพราะว่า นั่นแหละทำไมมันติดกับงานอะไรอ่ะ อ๋อหยุดพอดี อ๋อโอเคครับก็คือถ้าลาลาได้แต่ไม่ต้องลาออกนะ อ่าไม่ไม่ลาออก อะไรนะครับ คาดว่าน่าจะยี่สิบแต่สถานที่น่าจะเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะว่าที่ไหนแต่ทำตัวให้ว่างนะทุกคนเช็คชื่อนะทุกคน ได้ได้ ถ้าวัดไหมไม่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 แน่ใจครับแต่ไม่แน่ อะไรนะ อะไรนะ ยื่นใบลาโอเคฮะ หมายถึงว่าลาจากแม็กหรือลาจากที่ทำงาน <laughs> ไม่จ๋า อะไรนะครับ สวัสดีข้างหลังว่าไงซุบซิบซุบซิบกันอยู่ไม่ไม่
อีกแล้วเหรอ
อะไรนะซุบซิบกันอยู่ไม่ไม่นินทาอะไรใช่ไหม
ชอบจับคนซุบซิบมาก
โอเค